สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่ซีคอนบางแคนะครับตอนนี้เราอยู่ที่งานกิออนเสนเมืองเกียวโตนะครับ mm hmm. ก็จะเริ่มงานตั้งแต่วันที่23จนถึงวันที่3กรกฎาคมนี้นะถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะนั่งรถไฟฟ้า MRT mm hmm. มาที่สถานีภาษีเจริญแล้วก็มาเดินได้นะครับ mm hmm. เดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศกาันเดี hmm. ๋ยวเราไปดูโซนของกินก่อนดีกว่า mm hmm. เนี่ย mm hmm. ขาจะมีขนม,มน่ากินมาก mm hmm. อันนี้เป็นใบฟุกุนะครับใบฟุกุชาเขียวถั่วแดงอะไรเยอะแยะเลยนอกจากใบฟุกุแล้ก็จะมีพวกขนมต่างๆนานานึ่งนะลูก39บาทนะสลูก115บาทมีหลายรสหลายรสชาติอันนี้ก็เป็นแบบพวกอาหารอารอทะเลขนมเดี๋ยวผลไม้ก็มีนะเดี๋ยวพาไปเดินดูฝั่งตรงน,นี้กัน ดูบรรยากาศเขาแต่งเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยอุ้ยนี่มีข้าวได้ว45บาทแซลมอนสด60บนะถ้าเป็นปลาไหลย่างก็50บเนี่ยอาหารญี่ปุ่นน่ากินามากทุกคนมีสตบบรอเบอรี่มีน้ำปั่นอะไรอย่างนี้ด้วยอะโวคาโดมีขนมซิ้อละ40บบาทนะครับด้านนี้มีอ๋อมันมี ยาวไปถึงฝั่งด้านนู้นด้วยเนี่ยมีสองฝั่งเดี๋ยวเราดูด้านนี้ก่อนนะเดินทีละนิดทีละนิดไปอันนี้ก็จะเป็นซูชิเป็นข้าวปัน้นอะไรนี้นะครับเนี่ยดูด้านนี้น่ากินมากสิบชิ้นสิบชิ้นฟรีหนึ่งชิ้น,นครับอันนี้ก็จะเป็นไข่ปลาหมึกถ้าเลขหกสิบกลางร้อยหนึ่ง L สองร้อยแล้วก็ XL จะอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับวิซามอนของแซลมอนก็น่ากินเนี่ย ไปเดินดูขนมขนมหวานก็มีเห็นนะนะมีนมวุ้นน่ากินน่ากินไปลองเดินดูด้านนี้น้องขอดขดนดอกอ, <laughs> อันนี้ก็ร้านนา้ำร้านอะไรอู้เยอะอู้ดูเลยสวยดี ทำเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยอ๋ปอปลาเมอข้าวพิซซ่าญี่ปุ่นชุดหมูอหอันนี้ก็จะเป็นแบบผลไม้นะครับนี่ผลไม้เยอะแยะเลยอยากกินแบบไหนก็สามารถที่จะมาเดินชอปปิ้งได้เลยเดี๋ยวเราลองไปเดินดูด้านนี้อันนี้ก็จะเป็นแบบธัญพืช อันนี้ทอดมันกุ้งนะครับหู้ยน่ากินเนาะทอดมันกุ้งเฮ้ยมีแบบดอกไม้สีขาวเราเดี๋ยวลองเดินไปดูด้านนี้กันดีกว่าเอาเน,นี่ยเป็นแบบสร้อยด้านนี้มีอะไรอ๋ออันนี้เป็นชาอ๋อน,นี่เขามีแบบมัจัะเพียวมะชะลาเต้ 84มัชลาเต้ร้อยหนึ่งนะครับนะขนมพัฟเฟิลเขียวสองชุดนี้ราคาเจ็ดสิบบาทอ๋อด้านนี้ก็มีด้านนี้ก็น่ากินทั้งนั้นเลยพิซซ่าก็มีนะพิซซ่าไดฟุกุเนื้อน่ากนะินมากไดฟุกุก็น่ากินนะนี่ขนมไดฟุกุครีมนมสดนะครับโนะห 129บาทซื้อ1นึ่งแถมหนึ่งนะครับเนีย่ยถ้าใครแบบสนใจก็มาซื้อได้ดังโงซัมสี100บาทก็มีดั้นอุ้ยแต่นี้ดูเขาแต่งแบบเป็นญี่ปุ่นสวยมากเลยบรรยากาศดีมากเหมือนเหมือนประเทศญี่ปุ่นอ่ะลองมาเดินด้านนี้ด้านนี้ก็จะเป็นปลานะปลาแซลมอนเนีมีสองกล้องหนึ่งร้ร้าน ปลาแซลมอนกล่องละหกสิบสองกล่องหนึ่งร้อยอ๋อซื้อสองกล่องก็จะเหลือห้าสิบบาทไงปลาแซลมอนก็มีสวัสดีค่ะพี่คิดมาแล้วตอนนี้มาละตอนนี้มาละเสียงมาละวิมีกุ้งดองด้วยนะแล้วก็หาแบบญี่ปุ่นมาลองกินกันนี่อันนี้ก็น่ากินเฮ้ยร้านร้านค้าเยอะจริงๆเขาบอกว่ามีประมาณร้อยร้านหนึ่งหนึ่ง 100ร้อยล้านคานะครับเยอะมากี่อันนี้เป็นแบบข้าวปลาแกะนะครับข้าวปลาแกห่หมูทอดอะไรเงี้ยเยอะแยะอุ้ยอันนี้เป็นเออหมูขามหมูดูขามหมูขามหมูก็มา อันนี้ก็มีได้ฟุกุลูกละห้าสิบห้าสิบนะครับอันนี้เกาลัดนะครับเ็ข้าวข้าวก็มีอันนี้ก็เสื้อผ้าอันนี้ก็เฮ้ยนี่เขาทำเป็นสวนน่ารักมาก <c oughs> ด,ดูดงนสวยมากเลยเขาทำเหมือนแบบ ได้หนังญี่ปุ่นเลยไหม,ไหมเห็นนะเน,นี่ยโซนนี้แล้วก็มีต้นไม้ด้วยโหสวยมากมาด้านนี้อันนี้ก็แบบน,น่ากินเนาะสชิ้น100บาทนะครับอ๋อนี่อันนี้ก็ส่วนมากจะเป็นขนมนะอาหารก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ขนมก็เยอะเหมือนกันอันนี้อ๋ออันนี้ทะเลีองเกาหลีหุยนี่กุยช่ายกุยช่ายแป้งสดนะกล่กองละหกบาทนะครับ เนือวือกอร่อยอนอกจากว่าทางนี้ก็มีเป็นแบบหมูย่างลูกชิ้นส่ยนี้โหโ,โซนทางนี้ก็แต่งเป็นสวนการทําบุญโยนเหรียญของชาวญี่ปุ่นอ๋อก็คือให้โยนเหรียญเข้าไปได้านใน5เยนอะไรอย่างเงี้ยโยนเข้าไปแบบตรงนี้เออเสื้อผ้าก็มีนะทุกคนสวยดีมากทำสวยอะทำเหมือนแบบ บรรยากาศเป็นญี่ปุ่นมากๆเลยตกแต่งสวยงามดูต้นมงต้นไม้ต้นสักูระอะไรเขาก็มีนะเดี๋ยวเราลองไปเดินดูอีกฝั่งหนึ่งดีกว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาก็มีนะว่าฝัา่งด้านนู้นเนี่ยจะมีอะไรขายบ้างบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างอ่ะมีโซนเสื้อผ้าโซนของกิน่ะไปเดินดูด้านนี้ดีกว่าโอ้โหอันนี้ไว้ต้องการเลยใหญ่มากพอเราออกมาฝั่งด้านนี้นะครับก็เป็น โซนที่แบบว่าขายของโอ้ทาโกยากิน่ากินมากทาโกยากิก็มีทำกันสดๆตรงนี้เลยอันนี้เป็นอะไรอของกินอกหอมมากหอมมากอันนี้ติ่มซำโอทาวสูตรภูเก็ตนะครับหมู อันนี้ขนมปังนะครับตัวเยอะมากเอกแฟร์ของเล็กสีสิบมันก็จะมีรวมๆกันนะทุกคนคือทั้งเป็นแบบแนวญี่ปุ่นหน่อยอาจจะเป็นแบบอาหารไทยด้วยรวมๆกันนี่สวยมากเลยตัวน,นี้เขาทำทําดีมากเลยอะเป็นของปลอมนะแต่ว่าเหมือนของจริงมากเลยด,ดิเหมือนต้นไม้จริงมากสวยมากดูกเดินต่อ อ๋อมีปิ่นตรงปินโตโอ๋อถ้าเดินตรงไปตรงข้างหน้านี้ก็จะเป็นโซนญี่ปุ่นจริงๆเลยอะดงกิอ๋นี่นี่ครับอุ้ยดองกิคนคนก็เยอะมากเลยดงกิเปิดใหม่เดี๋ยวลองมาดูด้านนี้อันนี้เป็นร้านอ๋อเป็นร้านอาหารที่แบบนั่งกินตรงนี้ได้นะครับซื้อแล้วก็นั่งกิน งานเขาก็ประมาณนี้เลยทุกคนเนี่ยอุ้ยตรงนี้สวยมาก <c oughs> คือสามารถมาเดินเล่นมาเดินชอปปิ้งได้นะตั้งแต่วันที่23จนถึงวันที่3ของกินเยอะมากเนี่ยมีผลไม้ด้วยด้านนี้ก็มีด้านนี้ก็จะมีเป็นแบบอ่อร้านน้ำเนี่ยชันยพืชต่างๆขนมเปี๊ยะก็มีอ่า ขนมก็รวมๆกันเนาะมันแบบทั้งเป็นทั้ง,เป,ปง,ปงเป็นญี่ปุ่นบางในญี่ปุ่นบางก็แล้วแต่อันนี้เป็นแบบอันนี้เป็นเกาหลีเป็นเกาหลีเป็นเกาหลีเป็นญี่ปุ่นรวมๆกันนะมันก็จะหลายอย่างอยากกินขนมนม,นมเนยอยู่นะด้านนี้ เดี๋ยวลองเดินดูอีกนิดๆหน่อยๆนะนี่ก็เป็นบรรยากศาศคร่าวๆที่พามาเดินชมนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถมาได้ที่ซีคอนบางแคชั้นหนึ่งนะครับชั้น1ห,หรือชั้นจีนะทุกคนชั้นแรกอ่ะน่าจะน่าจะชั้นหนึ่งเลยถ้าไม่ชั้นหนึ่งก็ชั้นจีนะ <laughs> นี่เลยถึงวันที่3กร,รกฎาคมนี้นะครับถ้าใครสนใจก็ลองมาเดินได้อาหาร ของกินขนมอะไรเยอะแยะมากมายแล้วก็บรรยากาศญี่ปุ่นนะสวยสวยมากเลยนะครับเดี๋ยวขอตัวไปช้อปปิ้งก่อนเจอกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย